สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมา จุลี่สิพาไปเอ็นเบิ่งเห็ดหม่องเก่าเด้อค่ะพี่น้องขอนเก่าค่ะ พอดีฝนตกค่ะ ฝนตกแล้วก็ไปเบิ่งว่ามันสิ <laughs> มันสิยังอยู่บ่หรือมันสิเน่าถิ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะมาตามมาเบิ่งนำกันค่ะ ไปเบิ่งดูพี่น้องมันทันใหญ่บ่ ซุมน้อยๆที่จ่งไว้ที่บ่ได้เก็บไปงวดก่อนนะพี่น้อง ฝนตกใส่ เบิ่งมันสิ โอ้ยโอ้ยลมลมลมเบิ่งมันสิเน่าหรือมันสิใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ มาค่ะมาเบิ่งนำกัน เห็นอยู่บ่ฮึโอ้ยเมียนั่นใหญ่แล้วค่ะใหญ่แล้ว งวดก่อนนี่จุลี่บ่ได้เอาไปเพราะว่ามันน้อยอยู่เด้อค่ะ พูน นี่ใหญ่แล้วค่ะ งามแล้ว เห็นบ่ค่ะพี่น้อง นี่ ซุ้มนี่น้อยๆ มันเริ่มใหญ่แล้วค่ะ เอาเดี๋ยวให้เบิ่งโอ้ยเมียสิจำได้อยู่ดอกเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ที่ที่จุลีจงไว้มันน้อยๆอยู่นะคะ นี่ นึกว่าฝนตกใส่นึกว่าสิเน่าบ่เน่าค่ะ ใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วก็เก็บค่ะ เก็บงามๆเลย หอยแมงกินแล้วพร้อมค่ะ นี่ เดี๋ยวไปตัดอยู่บ้านค่ะพี่น้อง ใส่ตา ตามานำคือเก่าเก็บอ่อนๆอยู่ค่ะ งามหลายโซนหลายค่ะ นี่ นี่เนาะพี่น้องเนาะพูดนะจุลีบ่ทันได้พาไปเบิ่งอีกส่วนทั้งหนึ่งพุ่นเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ทันได้ว่างค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ว่างแล้วเดี๋ยวสิฟ้าวพาไปเบิ่งอีกส่วนทั้งหนึ่งพุ่นเนาะพี่น้องเนาะอืมสะออนเลยค่ะ อ่อนๆ กำลังงามกำลังเป็นตะกินค่ะ ซ้ำนี่พี่น้อง กำลังแซ่บ คันเก็บได้หลายๆเดี๋ยวสิลอง คั้นส้มเบิ่งเด้อค่ะ พอดีน้องหนูขาว เอฟ ซี เพิ่นบอก พี่จุลี่คั้นส้ม <laughs> เฮ็ดให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นเห็ดชนิดนี้จุลี่ยังบ่ทันได้เคยคั้นเด้อค่ะ จุลี่คั้นตั้งแต่เห็ดมันปู เห็ดมันปูจุลี่เคยคั้นส้มอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แมงก็กินพี่น้อง จุลี่บ่แน่ใจว่าเห็ดชนิดนี้คั้นส้มมันสิเป็นแนวใดเนาะค่ะ เดี๋ยวถ้าได้หลายเดี๋ยวสิลองคั้นเบิ่งดอกค่ะพี่น้อง ส้มเห็ดน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นตาแซ่บอยู่ดอกค่ะ จุลี่ว่าพี่น้อง ปาดสอน หมดแล้วล่ะค่ะบัดนี้ พี่น้อง ซุ้มเก่าเด้อค่ะ ซุ้มเก่าที่จุลี่จงไว้ก้อนหน้านี้ค่ะ จงไว้ย้อนเพราะว่ามันตอนนั้นมันน้อยอยู่เด้อค่ะ มันน้อยอยู่ จุลี่เลยจงไว้ให้มันใหญ่นั่น เขาใหญ่แล้วแล้วก็ ฝนตกห้ำอีกน้ำจุลี่ก็บ่แน่ใจว่ามันสิ อันเห็ดสิเน่าหรือบ่เน่านี่พาพี่น้องมาเบิ่ง ก็บ่เน่าค่ะใหญ่อยู่ เกือบบ่ทันเพราะว่าแมงก็กินเนาะพี่น้อง นั่น ได้ หลายเติบอยู่ดอกค่ะพี่น้อง ได้หลายเติบ ได้ซ้ำ ได้ซ้ำเก่าที่จงไว้หั่นล่ะค่ะพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะ หลายเติบพะนะก็สิซ้ำเก่าที่จงไว้ล่ะเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่วันนี้พี่น้องเห็นบ่เห็นอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะอ่ะนี่นั่น นี่พี่น้องนั่นล่ะค่ะ ซ้ำนี่ล่ะค่ะต้นนี้ อันต้นอยู่น้ำกันหม้องนี้ก็บ่ทันได้เห็นมีอีกดอกค่ะเบิ่งเด้อเดี๋ยวจุลีสิให้เบิ่งค่ะ ขอนนี้อยู่ใกล้ๆกันค่ะแต่ว่าเห็นบ่ทันได้เห็นออกดอกค่ะพี่น้อง ขอนนี้จักสิออกหรือบ่ออกเด้อค่ะเด้อนี่ ว่าแล้วก็ได้ นี่ พร้อมสิขึ้นนั่นเด้ ยังน้อยๆอยู่เด้อค่ะ นี่เดี๋ยวมาเลาะ งวดหน้าเดี๋ยว งวดหน้าก็สิ พอได้กินอยู่ดอกนะจุลีว่า น้อยๆอยู่ นี่แล้วเบิ่งดอกนี่ กับซุ้มนี่นะมันน้อยค่ะพี่น้อง นั่น สรุปแล้วซุมนี้ขอนนี่กำลังสิขึ้น เดี๋ยวทำมาเบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอนนี่ เดี๋ยวไว้มื้อรุ่นยังค่อยไปเบิ่ง อีกส่วนทั้งนึงพุ่นเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ ซ้ำนี่ซะก่อนค่ะนี่ได้หลายอยู่ดอกค่ะ มันอัน มันย่างอ้อมไกลค่ะพี่น้องอีกหม่องนึงก็ได้ มันต้องใช้เวลาอ้อมจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เอาแต่ต้นนี้ไปซะก่อนต้นนี้หมดแล้วล่ะเบิ่งทรงอะค่ะ ต้นเก่านี่เนาะพี่น้องเนาะ คลิป สองคลิปก่อนหน้านี้ คลิปหนึ่งมันอยู่คนละหม่องเด้อค่ะพี่น้องมัน มันบ่ได้อยู่ใกล้กันค่ะคันอยู่ใกล้กันจุลี่ก็สิ เลาะไปเก็บนำกันแล้วก็เฮ็ดเป็นคลิปเดียวกันนี่มันอยู่คนละหม่องค่ะ คนละทีปค่ะคนละทีปคนละแดน เนาะพี่น้องเนาะเลยเฮ็ดเป็นสองคลิปเอา แล้วก็อัน อันนี้ที่เหลือนี่จุลี่ก็มาเอาอันขอนเก่าที่เคยเก็บไว้คลิปแรกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จงไว้ย้อนมันน้อยอยู่มื้อนี้มาใหญ่กินได้พอดีค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ สลักษณะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นั่นพี่น้องได้หลายเติบอยู่ดอกค่ะเดี๋ยวไว้ สั้นคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อัน ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกซับสไครบ์ด้วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ เห็นอย่างอยู่ข้างหลังบ่พี่น้อง หมุนป้าอยู่ผู้เดียว แนมหลังให้ในเด้อค่ะเด้อ สั่นละเนาะค่ะเนาะไปละค่ะ บ๊ายบาย โง่ลงบ้านก่อนค่ะพี่น้อง ไปละค่ะ บ๊ายบาย โง่ขึ้นบ้านพี่น้องไปละค่ะ บ๊ายบาย